ช่วงครัวคุณหรีด สนับสนุนโดยน้ำปลาแท้ตราเด็กสมบูรณ์ ขนมเยลลี่ตราเจเล่ไลท์ มีดตรานกเพนกวินจากสีไทย
ช่วงครัวคุณหรีดวันนี้เมนูสุกี้ผัดแห้งคีโต ใครกำลังลดน้ำหนัก ใครกำลังอยากจะมีรูปร่าง slim slim แต่ต้องอร่อยด้วย เราต้องกินที่อร่อย อยากกินอะไรกิน แต่ต้องมีวินัยในการที่จะเอาออกเพราะอะไร อะไรเข้าไป input เท่าไหร่ output ก็ต้องออกไปเท่านั้น เริ่มจากการใส่ถุงมือก่อน อย่าลืมต้องเป็นถุงมือ food grade นะคะ hygiene น้อย ไปเริ่มจากเอาน้ำมันลงกระทะ น้ำมันมะพร้าวบริสุทธิ์ 100% ตราเกสร หลังจากนั้นเครื่องของทะเลเรามีอะไรมั่ง กุ้งและปลาหมึก มาที่ปลาหมึก เราต้องมาหั่นปลาหมึกกันก่อนด้วยมีด chef knife 8 นิ้วนะจ๊ะของเพนกวินรุ่นคิงสตันเห็นไหมนี่มีดเขาจะคมมากกรรมวิธีในการผลิตของเขา ice hardened เริ่มจากกระเทียมเจียว แน่นอนลงไป เอาเจียวไป ตามด้วยหมูเลยนะจ๊ะ ไม่เอาหมูก็เปลี่ยนเป็นกุ้งนะคะ ตามมาด้วยกุ้งค่ะ และตามมาติดๆด้วยปลาหมึกค่ะ ตามด้วยไข่เลย ตีอีเลย นี่ โอ้เอาละมาปรุงรสชาติกัน อันดับแรกน้ำจิ้มสุกี้คีโต ตราเด็กสมบูรณ์ทานแล้วไม่อ้วนนะจ๊ะ หอมอร่อย เพิ่มรสชาติสุกี้ชั้นเลิศ เสร็จปั๊บก็ใส่ซอสหอยนางรมคีโต ตราเด็กสมบูรณ์ลงไป หรือคุณจะใส่ตั้งแต่ตอนผัดหมูก็ได้นะจ๊ะ แล้วก็ตามมาด้วยเต้าหู้ค่ะ เสร็จปั๊บเอาผักลงไป ผักกาดขาว ผักบุ้ง ต้นหอมและขึ้นช่ายจ้า หอมหอมหน่อย พริกไทยขาวป่นแท้ตรามือที่หนึ่ง หลังจากนั้นกระเทียมดอง ลงไป ผัดไป เปิดไฟรุนแรง หลังจากนั้นเมื่อคลุกเคล้าได้ที่จนครบหมดแล้ว วุ้นเส้นบุก หรือ พอวุ้นเส้นลงเนี่ยต้องเตรียมตัวจะขึ้นเลยนะ เพราะอะไรไหมอืดไม่ได้ ไม่อร่อย อ้าว มา เสิร์ฟกันละ นี่เลยบุก อิ่มกันทั้งวันแน่ ไม่ผอมจะได้หรือ ผอมแน่นอน ให้มันดูหรูหน่อยนี่ ยุโรปนิดหนึ่งไข่กุ้งโรยลงไปอันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะ สุกี้ผัดแห้งคีโตฝากให้ก็ขอฝากให้ค่ะสุกี้ผัดแห้งคีโตค่ะ
Happy Life กับคุณหรีด